สวัสดีค่ะ พบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ กับพระฟ้าพระบ้านเหมามาราคาถูกๆค่ะ วันนี้นะคะ EP ที่ 414 ค่ะ 414 แล้วนะคะ สวัสดีพี่ FC ค่ะ แล้วก็สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เปิดมารับชมช่องของแม่ค้านะคะสำหรับช่องของเรานะคะ ก็เป็นช่องที่นำเสนอพระเครื่องนะคะ หรือว่าเครื่องรางต่างๆ ที่พี่ๆหลายๆคนที่ชื่นชอบทางด้านนี้นะคะ ถ้าเกิดดูแล้วถูกใจยังไงอย่าลืมกดติดตามให้กับช่องของแม่ค้าด้วยนะคะ ช่องของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มขอแค่คนพร้อมรับค่ะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนนะคะ ก็มีส่วนลดให้เหมือนเดิมนะคะค่ะ หลายๆคนนะคะ อาจจะเพิ่งเข้ามารับชมนะคะ ยังไม่ทราบนะคะว่า จะติดต่อไหมคะทางช่องทางไหนนะคะ เรามี ID Line แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ID Line พระฟ้า 123 นะคะ ส่วนหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 0843622490 นะคะ 2 ช่องทางเหมือนเดิมจ้ะพี่ๆ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันนะคะ วันนี้ฝากกดแชร์กดถูกใจ กดติดตามให้กับช่องพระฟ้าพระบ้านด้วยนะคะ วันนี้ 31 รายการค่ะพี่ๆ วันนี้เบาๆค่ะ 250 บาททุกองค์นะคะ เวลาแจ้งปิดพระนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขเหมือนเดิมค่ะพี่ๆ แล้วก็สอบถามเป็นหมายเลขเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ 31 รายการนะคะ เปิดที่ 250 บาททุกองค์เลยจ้า เริ่มกันที่ เดี๋ยวนะคะ ขออภัยแป๊บหนึ่งนะจ๊ะแม่คะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ พี่ๆอย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่า สั่งปลายทางนะคะ ขอคนพร้อมรับจริงๆนะคะพี่ๆหมายเลข 1จ้ะ พระสมเด็จหมายเลข 1นะจ๊ะ มาพร้อมตลับ สวยๆแบบนี้จ้ะ สำหรับพี่ๆที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะคะ พิจารณาให้ดีนะจ๊ะ ตอนที่แม่ค้าส่องเนาะ แล้วก็ถ้าพี่ๆท่านใดที่แอดไลน์แล้ว พิมพ์ ID ไลน์แล้วยังหาช่องแม่ค้ายังหา ไลน์แม่ค้าไม่เจอนะคะ พี่ๆกดลิงก์ได้เลยนะคะ กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยแม่ค้าปักลิงก์ไว้ให้จะได้สะดวกเนาะในการแอดไลน์ หมายเลข 1ค่ะ เวลาแคปภาพหน้าจอนะคะ ก็รบกวนแคปตอนที่แม่ค้าแปะหมายเลขแบบนี้นะจ๊ะ ต่อมานะคะ หมายเลข 2 มาพร้อมตลับสวยๆเช่นกันนะคะ ดูให้จบคลิปนะคะ พิจารณากันให้ดีค่ะ ชอบปิดไม่ชอบผ่านนะคะพี่ๆ ด้านหลังนะ หมายเลข2นะคะ หมายเลข2ค่ะ ต่อมาค่ะ หมายเลข3พระสมเด็จหมายเลข3นะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลข3นะคะ วันนี้นะคะเราเปิดที่250บาททุกองค์นะจ๊ะ หมายเลข1ถึง31เลยนะคะพี่ๆ หมายเลข4ค่ะ ด้านหลังถ้าแม่ค้าส่องไม่ค่อยชัดนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ บางทีตลับอาจจะแบบ เป็นฝ้านะคะ เนื่องจาก ใส่กรอบใส่ตลับมานานแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลย ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ เนื้อสวยมากนะคะพี่ๆ หมายเลข4นะคะ ต่อมาหมายเลข5นะคะ เลี่ยมพลาสติก นี่นะคะ ดูเนื้อนะคะ แม่ค้าจะพยายามส่องให้ดูชัดๆนะคะ เนื้อก็ประมาณนี้นะคะพี่ๆ สำหรับพระสมเด็จนะคะ พี่ๆดูแล้วก็พิจารณาเองได้เลยนะคะ ด้านหลัง พี่ๆคะแม่ค้าขอความกรุณานะคะว่า ปลายทางนะคะแม่ค้าขอความกรุณานะคะว่าไม่พร้อมอย่าเพิ่งปิดนะคะพี่ๆถ้าเกิดว่า ปิดไปแล้วคิดว่ายังไม่พร้อมหรือว่าไม่พร้อมจะรับนะคะพี่ๆกรุณาอย่าเพิ่งปิดนะคะ ดูไปก่อนก็ได้นะคะช่องแม่ค้าก็ลง EP ทุกวันอยู่แล้วค่ะพระสวยๆมีทุกวันนะคะ วันไหนเราพร้อมแล้วเราก็ค่อยปิดนะคะเพราะว่าเห็นใจแม่ค้านิดนึงนะคะ หมายเลข5นะคะ แม่ค้ามีต้นทุนนะคะทุกวันนี้แม่ค้าลงคลิปก็ไม่ได้บวกเพิ่มเยอะเลยนะคะพี่ๆไม่ได้บวกปลายทางด้วยเพราะฉะนั้นเห็นใจแม่ค้านิดนึงนะคะ อย่ามาปิดเล่นๆนะคะ หมายเลข6นะคะหมายเลข6ค่ะ ต่อมานะคะหมายเลข7ค่ะ หมายเลข7นะคะ ต่อมาหมายเลข8ค่ะ หมายเลข8นะคะ รายการต่อมาหมายเลข10ขออภัยค่ะหมายเลข9ค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลข9นะคะหมายเลข9ค่ะ ต่อมาหมายเลข10นะคะ ขอบนะคะ ด้านหลัง หมายเลข10นะคะ ไปต่อที่หมายเลข11ค่ะวันนี้250บาททุกองค์นะคะพี่ๆ250บาททุกองค์ค่ะ ทุกรายการนะจ๊ะ วันนี้ใครเฮงๆปังๆอย่าลืมปิดพระช่องแม่ค้านะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลข11ค่ะ รายการต่อมาหมายเลข12นะคะพระสมเด็จวันนี้20รายการนะจ๊ะ ขอบนะคะ ด้านหลัง หมายเลข12ค่ะ ต่อมาหมายเลข13นะคะ ใครปิดครบ 1,000 มีของแถมนะจ๊ะ นะคะ ด้านหลัง หมายเลข3จ้า ขออภัย13จ้า หมายเลข14ค่ะ พี่ๆดูแล้วฝากกดติดตามช่องแม่ค้าด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับ พี่ๆที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะจ๊ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ หมายเลข14นะจ๊ะ รายการต่อมาค่ะ หมายเลข15ขอบนะจ๊ะ ด้านหลัง หมายเลข15ค่ะ 250 บาทนะคะ พี่ๆวันนี้ทุกรายการเปิดที่250 บาท หมายเลข16จ้ะ ขอบนะคะ ด้านหลัง หมายเลข16นะคะ ต่อมาหมายเลข17ค่ะ ขอบนะคะ ด้านหลัง หมายเลข17ค่ะ ต่อมานะคะหมายเลข18นะคะ พี่ๆดูหมายเลขให้ดีนะคะจำหมายเลขให้ดีนะคะเวลา สอบถามแม่ค้านะคะจะได้ไม่ผิดพลาดนะคะพระช่องเราตรงปกแน่นอนนะคะพี่ๆสวยตรงปกแน่นอน 100% นะคะพี่ๆต้อง ระบุหมายเลขให้ถูกต้องนะจ๊ะเวลาปิดพระนะคะเพื่อเป็นการไม่ผิดพลาดนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ สวยมากหมายเลข18นะคะ ต่อมาค่ะหมายเลข19ด้านหลังค่ะ หมายเลข19นะคะ ต่อมาหมายเลข20ค่ะพระสมเด็จหมายเลข20ค่ะ ดูไม่ทันนะคะย้อนดูคลิปได้นะคะพี่ๆสามารถย้อนดูคลิปได้ค่ะ กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่อยากจะ add ไลน์นะคะจะได้สะดวกนะจ๊ะจะได้สะดวกค่ะ add ไลน์หาแม่ค้าโดยตรงได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปพิมพ์ ID ไลน์ให้ยุ่งยากนะคะพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดอาจนั่งชมอยู่สนใจอยากจะ เช่าบูชานะคะ หมายเลข20ค่ะ ผ่านไปแล้วพระสมเด็จนะคะ1ถึง20นะคะ ไปต่อที่21กันเลย เลี่ยมพลาสติกด้านนอกเป็นพระปิรันนะคะหมายเลข21ด้านหลัง หมายเลข21ค่ะพระปิรันนะคะ250 บาทนะคะพี่ๆวันนี้เปิดที่250 บาททุกองค์เลยนะคะ22ค่ะ เลี่ยมพลาสติกเช่นกันนะคะเป็นพระคงนะคะ พระคงลำพูนค่ะเนื้อดินนะจ๊ะ ด้านหลัง หมายเลข22นะจ๊ะสวยมากค่ะพี่ๆหมายเลข22ค่ะ ต่อมา23เป็นพระซุ้มกอนะจ๊ะ ซุ้มกอเนื้อดินลายกระหนกนะจ๊ะพี่ๆ ด้านหลัง หมายเลข23นะคะพระซุ้มกอหมายเลข23จ้ะ ต่อมาหมายเลข24จ้าปิดตาหลวงปู่โต๊ะจ้ะ วัดประดู่ชิมพลีนะคะ ด้านหลัง นี่นะคะฟังตะกรุดคู่ด้านล่างแบบนี้นะจ๊ะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆปิดตาหลวงปู่โต๊ะจ้ะหมายเลข24นะคะ ต่อมา25จ้ะ พระผงวัดพลับนะคะ เนื้อสวยมากเลยค่ะพี่ๆองค์นี้เนื้อเก่ามาก ด้านหลังนะคะ25ค่ะหมายเลข25นะจ๊ะ ต่อมา26จ้ะ สมเด็จพิมพ์จันลอยนะคะ หมายเลข26ค่ะ ดูแล้วอย่าลืมกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะพระฟ้าพระบ้านเหมามาราคาถูกๆค่ะต่อที่27ค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโตนะคะพี่ๆ ใต้ฐานนะคะ หมายเลข27ค่ะ28ค่ะหลวงพ่อเงินจ้ะ ขออภัยค่ะหลวงพ่อเอมแม่ค้าติดแต่หลวงพ่อเงินเนี่ย หลวงพ่อเอมนะคะพี่ๆหมายเลข28ใต้ฐานนะ ด้านหลัง หมายเลข28นะคะหลวงพ่อเอมจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อเอม ต่อมา29จ้ะเป็นรูปหล่อเช่นกันนะคะหลวงพ่อลีค่ะ องค์สวยนะคะพี่ๆองค์จริงสวยมากนะ พระช่องเราตรงปกแน่นอนนะคะองค์ที่ปิดแน่นอนพี่ๆดูหมายเลขให้ถูกต้องนะคะพยายามจำหมายเลขให้ดีนะจ๊ะอย่าผิด อย่าระบุหมายเลขผิดนะจ๊ะ ท่านพ่อลีนะคะ หมายเลข29จ้ะหลวงพ่อลีนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อลีจ้ะ250 บาทนะจ๊ะพี่ๆสะดวกโอนยังมีส่วนลดให้อีกนะ ถูกใจอย่าลืมกดติดตามช่องแม่ค้านะจ๊ะหมายเลข30จ้ะเป็นพระปิดตานะคะเลี่ยมพลาสติกกันน้ำเรียบร้อยพระปิดตายันยุ่งนะคะพี่ๆ ไม่ทราบที่นะ ดูแล้วก็พิจารณาเองได้เลยนะจ๊ะ ด้านหลัง หมายเลข30จ้ะปิดตายันยุ่งนะจ๊ะ สะท้อนจังเลย31สุดท้ายองค์นี้หลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงินนะจ๊ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่ามากเลี่ยมพลาสติกด้านนอกนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ เนื้อเก่ามากนะคะพี่ๆ ใครที่ชอบสะสมหลวงพ่อเงินนะคะก็พิจารณาให้ดีจ้ะ ลูกศิษย์ลูกหานะหมายเลข31จ้ะ250บาทจ้า วันนี้31รายการนะคะผ่านไปแล้วนะคะทั้งหมด31รายการ250บาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆวันนี้ใครเฮงๆปังๆก็ อุดหนุนพระช่องแม่ค้าเยอะๆนะคะจะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่ปิดครบ 1,000 บาทเห็นไหมคะมีของแถมให้ไปอีกนะจ๊ะค่ะวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะพี่ๆอย่าลืมนะคะก่อนจะ ไปวันนี้ฝากกดติดตามกดแชร์กดหัวใจให้ช่องของแม่ค้าด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ